ตลาดเขาเปิดแต่กี่โมงอะคะ
อ๋อก็เช้ามาก็เช้ามืด
ลูกช้างอุดรนะครับเพศผู้
เรามาถึงนี่ก็คือ ตี 3ก็ควายเริ่มเข้า
แม่นี้สวยๆเลย
ตีสามควายเริ่มเข้า
อืม
เปิดไว้ 68,000 นะครับ นี่ สามแม่ลูก
ใช่อ่ะบอกว่าใกล้ๆมาเช้าร้อง70
แต่ว่าอันนี้ท้องว่างใช่ไหมครับเนี่ย
72 ร้อง ว่าง
อ๋อท้องว่างแล้ว
ใช่
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
30 กว่ามั้ง30 กว่า
130 137ได้ไหม
เมื่อเช้านี้ ไม่ถึงน่าจะ
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่รู้ว่าถึง35ป่ะนะไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ได้วัดประมาณเลยนะนั่นประมาณเนี่ย
อันนี้ลูกช้างอุดรเนาะผสม
ใช่ใช่
มีใบไหมครับเนี่ย
มีใบมี
อ๋อมีใบด้วย
ใช่แต่พี่สาวน่าธรรมดานะพ่อบ้านธรรมดา
นะครับลูกช้างอุดร
ตัวพี่เขาไม่ได้ขายให้ใคร เดี่ยวดีมากเลยตัวพี่หน้าตาดี
ตัวนี้ตัวเมียนะครับ
ตัวเมีย
แต่ว่าไอ้ลูกช้างอุดรตัวผู้
ใช่
อันนี้ลูกพ่อบ้านๆเหรอครับ
พ่อบ้าน
อ๋อ แม่นี้สวย รังนมใหญ่เนาะ
ยังไม่ใหญ่ จ้ะนมใหญ่
นมใหญ่
แต่เราก็คุยกันก่อนว่าเขามีนมสองเต้าแต่ทรง
มีนมสองเต้า
จ้ะแต่ทรงว่าดีมากเลย
อ๋อ มีนมสองเต้าแม่นี้ ได้ดู แม่นี้มีนมสองเต้า
คือเราอ้วนเราก็ขายเนื้อ
เปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
ฮะ
63,000
68,000
68,000
จ้ะ เดี๋ยวขยับได้นิดหน่อยนะคะก็ลอง70,000 กว่า
เปิดไว้ 68,000
อยากแต่ว่า เราคุยกันใกล้ๆ
สามแม่ลูก แม่สูงน่าจะ130 35นะ
ประมาณเอาเนาะเราก็ไม่ได้วัดไง
อัตลักษณ์ได้
ประมาณ เดี๋ยวนี้คือราคาไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ก็แสนกว่าอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับ
เราก็เอาความใกล้ๆคุยกันใกล้ๆอย่างนี้ลูกผสมเห็นแล้วโชว์ของเลยตัวใหญ่
ตลาดทับทัน นะครับมาดู พี่มีเบอร์โทรหรือเปล่าครับ
มีจาก 086
นะครับ ครับ
2071220
ครับครับ
ชื่ออึ่ง
ชื่อเนาะครับ
ตลาดเขาเปิดแต่กี่โมงอะคะ
อ๋อก็เช้ามาก็เช้ามืด
ลูกช้างอุดรนะครับเพศผู้
เรามาถึงนี่ก็คือ ตี 3ก็ควายเริ่มเข้า
แม่นี้สวยๆเลย
ควายเริ่มเข้า
เปิดไว้ 68,000 นะครับ นี่ หน้าสวยแม่นี้ หน้าสวย ให้ลูกเก่งด้วย ให้ลูกสวยด้วย ส่งลูกดีมากเลย นมมีสองเต้าเองนะ
แต่เราคือเราเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไป
ใช่
ก็นึกถึงว่าส่งลูกดีแล้วก็
ใช่ใช่
ตัวผู้เราก็ขายเนื้ออย่างเงี้ยนะ ตัวเมียเราก็คือ ถ้าแบบไหนออกมาตัวเมียเราก็
แม่นี้นะ หน้าหวานๆดีนะ
หมี
อันนี้เท่าไหร่นะ ลุง
สามตัวร้องไว้ 65,000
ตัวนี้นะครับ หลัก
เนี่ย
หลัก 20,000
ใหญ่ๆ แค่นั้นเนี่ย
อันนี้หลัก 20,000 ใช่ไหม 20,000 กว่า
65,000 กับเขาตัว 20,000 กว่า ถ้าตัว 20,000 ก็ 63,000
แม่นางนะครับ แม่นาง
65,000 ก็ตัว 20,000 นิดๆ ตัวนี้มันก็ใหญ่อะ เลี้ยงไปใหญ่ตัวนี้ ดูกระโปรง
ตัวนี้เนาะ
ดิ มันยุ่ย ตูดหนาเบ้อ
อืม
ควายลูกอุทัยเราอะ
ควายลูกอุทัย
ใหญ่ สามตัว 65,000
สามตัว 65,000
เออ
ไซส์นี้นะ
เนี่ย สามตัวใหญ่
อ๋อ สามตัวใหญ่นี้
เออ
สามตัวใหญ่นี้นะครับ 65,000
เออ
ตัวไหน อ๋อ ชอบมีหน้าหวานนี่นะ อ๋อ หน้าหวานสวยใช่ไหม
ตัวนี้มันยุ้ยกว่า
ตัวนี้มันยุ้ยก่อน อ่างเนาะ ดูอ่าง เชื่องดีด้วยนะ นี่ครับ ลุงมีเบอร์ไหม ขอเบอร์หน่อยครับลุง
086
ครับ
210 8419
ครับผม ขอบคุณครับ
มาแล้วต้องมาแต่เช้า
ใช่
ประมาณกี่โมงครับ ที่แบบพร้อมเลยขายเลย มาแบบเยอะเลยอะค่ะ
วันนี้มาสายหน่อยนะครับผม
ตี 4 ตี 5 อ๋อ
นี่ครับ สองแม่ สองแม่ 80,000 เท่าไหร่ครับ
สองแม่ 82,000 ครับ
สองแม่ 82,000 นะครับ แม่ติดลูก แล้วท้องว่างเนาะ
แม่ท้องทั้งคู่ครับ
อ๋อ แม่ซื้อสองได้สามใช่ไหม
ก็ในท้องมันเนี่ย ท้องแม่ละตัว
อ๋อ ติดท้องไปด้วยนะครับ
ได้ ได้
ตกโคมละ 40,000 40,000 ต้นๆ นะครับ 40,000 กว่าๆ หน่อยนึง นี่นะครับ น้าขอเบอร์โทรด้วยครับ
ต้องโทรหาน้องชายผมโทรศัพท์ผมไม่เสีย
อืม แล้วกำลังจะกลับใช่ไหมครับนี่
ครับ
เพราะว่าคนหมดแล้วเนาะ
เราต้องมาประมาณเช้าอ่ะ
อืม
อันนี้มันแบบมันวายหมดแล้วอ่ะ
แต่ว่าจะมาหาควายเลี้ยงกันแหละ
เนี่ยเลี้ยงไปก็ไม่มีการหัดเป็นควาย
อืม
เบอร์5เบอร์ไหน
เบอร์ตามนี้นะครับ
เนี่ย
084-815-3028 นะครับ บอลเนาะ
ครับ
ครับ ประมาณนี้แหละ โอเคครับผม